Koj thaij mas koj ib sab tes muab ntsiab ntxeev ntsiab ntxeev khaws lub khaws lub no mas.
นี่ไงฤาษีปิดตา เห็นยังเห็นยัง อันนี้ของขลังหัวควาย นี่ ดูได้เลย เราดูให้เต็มตา อย่างเงี้ย ของขลัง เจ้าลิง ดูไม่เลยครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นอุกกาบาตหรือเปล่าไม่รู้ ก็มาจากในถ้ำอ่ะ แต่เนี่ยมาจากแม่น้ำตัวนึง ก้อนหินมันจะแดงหมดเลยนะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเหล็กไหล ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลมงคลที่ดูดโชคดูดทรัพย์อะไรเนี่ย แช่น้ำมันจะออกหลายสีนะ เห็นไหม ตามันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สองตา จมูก ปาก ปากเนี่ย เห็นปะ เออ มือ มือมันตรงนี้ นี่ อันนี้เราขุดมาจากดิน ถ้ำ ถ้ำอ่ะ แต่ไอ้ตัวข้างในนี้มันจะเป็นเหล็กไหล น้ำ คนหน้าตามันเนาะ ผมก็ไม่รู้ มันก็ดุด้วย นี่มันก็ดุด้วยนะ นี่ผมดูเขาก็บอกว่าเป็นอุกกาบาต แต่ผมก็ไม่รู้อะ นี่เป็นเหล็กไหลด้วยอุกกาบาตด้วย ของเพื่อนนะเนาะ สนใจ อยากได้บูชาก็ คุยกันได้